สวัสดีค่ะต่ายช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพันช์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าน้ำพันช์เนี่ย ผสมด้วยอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะสำหรับน้ำพันช์นะคะ เราจะใช้น้ำส้มค่ะ แล้วก็น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะคะ น้ำเชื่อม แล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส้มกันเลยนะคะ สำหรับส้มที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นส้มเขียวหวานนะคะ ก็จะมีรสชาติอมเปรี้ยว นะคะ เวลาเราทำน้ำพันนะคะ เราสามารถ ใช้น้ำส้มสดหรือว่าน้ำส้มสำเร็จรูปก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเลือกเป็นน้ำส้มสดนะคะ ทีนี้เราก็นำส้มที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคั้นน้ำกัน ปริมาณส้มที่เราจะใช้นะคะ ก็ดูด้วยว่าถ้าส้มเปรี้ยวนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ 70 ml แต่ถ้าส้มเปรี้ยวน้อยหน่อยเนี่ยค่ะ เราก็ใช้ที่ 100 ml ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 70 ml ค่ะ พอเราได้น้ำส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยกันค่ะ เราจะใช้น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยอยู่ที่ 30 ml นะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมหวานน้อยนะคะ น้ำเชื่อมหวานน้อยเราใช้ปริมาณของน้ำตาล 1 ถุงต่อน้ำ 4,600 ml นะคะ เราจะใช้น้ำเชื่อมนี้อยู่ที่ 120 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลืออีกนิดหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หรือว่าถ้าสำหรับบางสูตรนะคะ เราสามารถใส่น้ำมะนาวไปได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้เราทำแค่ส่วนผสม2อย่างเองค่ะ ทำง่ายๆแล้วก็รสชาติออกมา อร่อยด้วยค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำพันนะคะ แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำพันนะคะ หรือเรียกอย่างว่าน้ำส้มผสมน้ำแดงนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่เหมาะกับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เวลาเราได้ทานเนี่ยเราจะรู้สึกสดชื่นนะคะ ก็จะได้ทั้งความหอมของเฮลซ์บลูบอยนะคะ แล้วก็ ได้ความเปรี้ยวนิดๆของส้มนะคะทำให้เวลาเราทานน้ำพั้นซ์เนี่ยจะรู้สึกสดชื่นเวลาอากาศร้อนๆนะคะ เป็นเมนูหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปลองทำทานดูที่บ้านนะคะ ถ้าลองทานแล้วรสชาติเป็นยังไง สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม กดไลค์กด Subscribe ช่อง Rabbit Drink ช่องนี้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต่ายไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ